มือหนึ่งไม่ใช่ ตอกเก่งนะครับไม่ใช่ตอกที่สุดนะครับคือคนทำมือหนึ่ง <laughs> นี่กับซื้อรถมาครับซื้อรถมือสองมาถึงผมก็เป็นรถมือหนึ่งครับ <laughs> คนขับมือหนึ่งนี่ครับ ใครมีตอกเหลือๆก็มาให้ test ได้ครับ test ได้ทดสอบให้หน่อยครับแบ่งปันให้หน่อย <laughs> ตอกเยอะใครมีตอกเยอะครับ เสียงก็ไม่ดี ครับก็รอดูครับรอดูวันอาทิตย์ จะมีตัวไหมจะได้ออกมาไหมตัวจะ ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้จะมา พามาชมตอกมือหนึ่งไม่ใช่ดีที่สุดนะครับเก่งที่สุดนะครับแต่ ตอกมือหนึ่งนี่คือคนทำมือหนึ่งนะครับคนทำมือหนึ่งนี่ยัง ไม่ได้เข้านะครับนี่ เรามาจากบ้านพอดีมาเก็บตัว <laughs> ก็เลยมาทำอยู่ที่พักครับที่พักนักกีฬา ครับ เรามือเดียวนะครับเรามือเดียวเนี่ย เดี๋ยวจะคุยหลังกล้องนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะครับ ก็ที่พักห้อง พัก3คนนะครับพัก3คนห้องพัก พอดีเก็บตัวไปแข่งกีฬา ที่ กัมพูชานะครับ เดือนมิถุนายนนะครับพอดีเลยเราตอกมาจากบ้านยังไม่ได้เข้าเลยจะมาเข้าเรามือหนึ่งเรายังไงก็นึกภาพเอานะครับลองกำปั้นเราดูครับเรายากนะครับเรามือเดียว <laughs> จากตอกมือเดียว ลอง กำปั้นกำปั้นจากตอกดูครับ ว่ามันลำบากแค่ไหน <laughs> นี่ก็ทำเองนะครับอันเก่าก็ทำมาใช้งานก็3 ปีแล้ว หายหัก <laughs> หัก แล้วก็ นี่ครับฟังเสียงยังไม่ได้เข้านะครับ ตอก2ข้อนะครับเนี่ย ผมไอ้จ๊ะเอ๋จะชอบทำแปลกๆนะครับทำแหวกแนวนะครับอันนี้2ข้อนะครับตอก2ข้อนี่ครับดู2ข้อ จาก2ข้อนะครับลองทำเคยมีแต่คนทำข้อเดียวเนี่ยครับ ไอ้ ที่จริงก็ไม่มีคนลงครับเลยจะมาลงให้ดูครับแปลกๆแหวกแนวนะครับ นี่ครับ2ข้อแล้วก็ทำเดี่ยวนะครับไม่ได้ทำคู่นะครับ ใครเคยสั่นตอกเรียกหนูไปสั่นไอ้คู่นะครับลองสั่นเดี่ยวนะครับแต่ผมไม่ได้ลงไม่มีใครลงเลยครับ เดี๋ยว ถ้าลงคนเซียนดูคลิปนี้ก็คงจะมีคนลงนะครับลง ไอ้สั่นตอกเรียกหนูสั่นเดี่ยวนะครับไม่ได้สั่นคู่ครับของผมสั่นเดี่ยวนะครับของผมไม่ได้สั่นคู่ไปกับพวกไอ้ที่เขาซื้อมาจากเพจนะครับ400 500นะครับไปสั่นใส่กันนะครับตาอ้อย ได้เท่ากันครับไม่เกินผมครับ <laughs> ของผมอันเดียวนะครับทำเองด้วยครับแล้วก็ทำได้ง่ายครับทำแบบลวกๆแบบคนขี้เกียจก็ว่าได้ครับผมทำครับ <laughs> เราเองเรามือเดียวครับไม่สวยครับดู บิดบิดเบี้ยวๆอย่างนี้ครับ อันที่ประจำของผมมันหักครับใช้มา 2-3 ปีครับมันหักหมดเลยทำใหม่ครับเลยทำใหม่ก็เลยลองทำไม้คู่ดูครับมีไม้คู่อยู่ เศษ <laughs> มันเหลือเนี่ยลองทำดูไม้นี่ก็หลักก็เอาไม้ปิ้งปลาดุกนะครับมาทำเนี่ย นี่ครับหลักๆเราจะมาดูจะมาเข้า เดี๋ยว ดูกันจะเลย จ๊ะเอ๋มือหนึ่งทำแปลกแหวกแนว <laughs> เซียนได้ดูคลิปนี้ก็คงจะมีคนลงนะครับลงไอ้ทำสั่นตอกเดียวครับไม่สั่นคู่หนูจะมาไหมลองดูนะครับ มีคนลองหรือยังหรือก็ไม่รู้ครับแต่ที่ดูไม่มีใครลองเลยครับไม่มีใครทำแต่ผมทำมาแล้วครับผมให้อาของผม ข้างหนึ่ง เห็นผมไปสั่นเข้านะครับเลยอยากได้ผมก็เลยตัดแบ่งเลยครับใจกว้างครับตัดแบ่งคนละอันไปเลย <laughs> แต่ก่อนผมสั่นแต่คู่นะครับ ก็เลยลองดูเอ้าอันเดียวน่าจะได้ ตอนหลังจากนั้นมาผมก็ใช้แต่เดี่ยวครับไม่ใช้คู่เลยครับมาเหมือนกันครับ แต่ถ้าตรงที่เคยตอกแล้วจะมายากครับตอกเดี่ยวนะครับแต่ถ้าไม่เคยโดน ไม่เคยได้ยินเสียงตอกครับป่าไหนครับอันเดียวพอครับไม่ต้องคู่ครับผมไป <laughs> มาทุกตัวครับตัวเล็กตัวใหญ่มาเหมือนกันครับมาเหมือนกันกับพวกตอกคู่เลยครับ ลองดูแล้วครับพวกซื้อมา400 500ไม่เกินกันครับไม่ได้ใครไม่ได้หนูเกินผมเลย อย่างมากก็เท่ากัน นี่ครับไม้ก็ไม้ปลาดุกกับปิ้งปลาดุก <laughs> ไม่ลงทุนเลยครับมา นี่ก็ไม้เศษครับเศษไม้ตามรั้ว <laughs> ป้องมันสั้นครับเอาสองข้อสองป้องเลยครับสองข้อเลย เดี๋ยวจะไปลองให้ดู วันหยุดวันอาทิตย์นะครับจะไปลองให้ดูจะมาไหม ไอ้ที่คู่กายผมประจำมันหักครับ มันกรอบมันปลายแตกหมดแล้วครับแตกตั้งหักไป 6-7 เส้นแล้วก็เสียงไม่เดิมไม่เหมือนเดิมครับก็เลยทิ้งแล้วครับเลยทำใหม่ครับทำใหม่เลยอย่ามาลงให้ดูครับ ลงให้ดู ลงแบบ ตอกสองข้อเลยครับ <laughs> อันนั้นถ้าทำเดียวทำป้องเดียวนะครับตั้งป้องเดียว แต่ผมทำง่ายๆครับไม่ใส่เชือกรัดนะครับเอายางรัดปอกรัดแล้วก็กาวหยอดแค่นี้ครับ ที่ผมทำง่ายๆบางคนก็เห็นแล้วก็จะทำมักง่าย <laughs> เดี๋ยวจะทำเสร็จจะลองเสียงให้ดูครับทำเสร็จ อันนี้ไม่มีหลักนะครับ ฟังเสียง เสียงไม่ใส่หลักนะครับไม่มีหลัก นี่ก็เดิมๆนะครับปิ้งปลาดุกไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเดิมๆเลย จะมาลองดูง่ายๆ <laughs> ทำง่ายๆอยู่ที่ฝีมือสั่นนะครับ ตอก โคตรเซียนมาสั่นคนสั่นไม่เป็นก็เหมือนเดิมนะครับสั่น ไม่รู้จังหวะก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จังหวะไม่รู้หลักการ ถ้ารู้หลักการใน เข้าครับ ตอกไม่ดีก็เข้าผมทำเองนะครับที่ผมทำเอง เรามือเดียวเรากับอันนั้นเราก็กากกว่านี้อีกนั่นนะ เดี๋ยวจะเข้าก่อนครับจะเข้าให้ดู ผมจะเข้า ผมก็ดูจาก YouTube แหละครับเอาจากไอ้เพื่อนสมาชิกนะครับ ไม่ได้คิดเองนะครับ แต่พลิกแพงแปลกแหวกแนวแหวกแนวจะแหวกแนวของเขาครับ ครับแหวกแนวของเขา ตอกสองให้ดู นี่ก็เรามือเดียวนะครับจากตอกมือเดียว นานมากครับนี่ครับลองดูครับทรมานไหมลองกำปั้นข้างหนึ่งครับข้างไหนก็ได้ครับแล้วก็ทำดูครับ <laughs> จะลำบากมากครับมือเดียว นี่อุตส่าห์ทำได้แค่นี้ก็นานอยู่นะครับนี่ ทำประกาศครับเดี๋ยวจะไปลองให้ดูอาทิตย์นี้จะลองให้ดูจะเข้าไหม ตอก ไม่ใช่ตอกป้องเดียวครับตอกสองป้องเลยสองป้อง นี่สองป้องเลยครับสองป้อง ครับ ที่ผมใช้ประจำ มันพังนะใช้มา3 ปีครับ3 ปีใช้มา ไปป่าไหนก็ได้ตัวทุกป่านะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งกับน้าไป <laughs> น้าแกเห็นได้ครับของเขากองข้าวไม่ได้เท่าผมเนี่ยผมไปเดินเลาะเสียงกัดอ้อยฟังเสียงกัดอ้อยสั่นต่อเข้าไปจังหวะครับจังหวะถึงตัวเลยครับผมสั่นเข้าไปตัวไหนไม่มาครับคือมันเคยต่อครับคนไปสั่นเล่นเยอะป่านั้นครับคนไปสั่นต่อไม่ได้หนูไม่ได้ตัวครับแต่ผมไปได้นะครับมันไม่มาครับแต่ผมไปหามันเองครับ <laughs> ไปถึงตัวเลยครับ ได้ยินเสียงกัดอ้อยตายทุกตัว <laughs> นะครับเดี๋ยวจะมาเข้าให้ดูก่อนเดี๋ยว ครับผมนี่ก็ชั้นแรกนะครับ <laughs> จะทำอยู่3ชั้นนะครับของผมจะทำ3ชั้น มีตอกทั้งหมด 11 คู่กับเศษ1นะครับเศษ1อันนี้4 4 8นะ8 2 16 17 18 9 20 21 22 23 23เส้นนะครับตอก23เส้นของผมจะทำลงขี้ตายคู่อยู่ <laughs> สูตรของผม <laughs> แปลกๆเสียงเริ่มมาแล้วครับฟังเสียง ครับ ทำแค่นี้ครับแต่ผมลืมเอากาวมาครับไม่มีกาวมันจะไม่ตรงเท่าไหร่ครับไม่มีกาวก็ เทปพันครับเทปพันในชั้นแรกเดี๋ยวอีก2ชั้นนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงชั้นที่2ชั้นที่2แล้วชั้นที่3สุดท้ายครับ ครับ ตอก2ข้อไม่มีใครเคยทำ <laughs> ไม่เคยเห็นใครทำครับก็เลยลงไว้ บางคนว่า เขาลงอะไรมีจ๊ะเอ๋มีลงหมดก็ดูก็ไม่มีใครลงครับไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นใครลงเลย ตอก2ข้อ <laughs> มีแต่ข้อเดียวแล้วก็เรียกตรงๆด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ตอกไม้รั้ว <laughs> เอามาทำครับเนี่ย ผมก็อันก่อนผมก็ไม้รั้วทำครับไม้ข้างบ้าน ดึงออกมาทำไม่ได้เรียกไม่ได้ตรงด้วยครับ ก็เบี้ยวๆอย่างนี้นะครับก็ได้ผลนะครับก็ได้ตัวนะครับ นี่ก็รอดูชั้นที่2แล้วก็จะลองวันอาทิตย์หยุดครับจะไปลองให้ดูวันอาทิตย์จะได้ตัวไหม นะครับเดี๋ยวเข้าชั้นที่2ดูตอนเข้าเดี๋ยวนานครับเข้ายากครับ <laughs> มือเดียว ครับผมก็ ชั้นที่2ก็เหลืออยู่7เส้นนะครับ7เส้น ฟังเสียงชั้นที่2เสียงจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ ไม่ดีเท่ากับไอ้ป้องเดียวครับแต่ดูจะเข้าไหม ครับ ต่อก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว นะครับ ต่อก็ไม่ตรงบิดบิดเบี้ยวครับ เราดูชั้นฟังเสียงชั้นที่3อีก นี่ก็ไม่มีกาวครับต้องกลับไปกาวหยอดที่บ้าน ใครมีตอกเก่า <laughs> ตอกเซียนๆก็มาให้ทดลองดูได้ครับมาให้ลองดูได้ครับค่ายไหนค่ายไหนจะไปลองเทสให้ดูครับถ้าหนูเข้าก็จะรีวิวให้ครับหนูเข้า ค่ายไหนมีตอกเก่านะครับหรือใครมีตอกเยอะครับส่งมาให้หน่อย <laughs> ส่งมาให้ลองหน่อยให้มีตอกเก่า ครับ มีตอกเก่าตอกเยอะครับมีตอกเยอะครับ มาให้ลองหน่อย ผมก็ เสียงไม่ดีครับอาศัยประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์สั่นตอกมา4 ปี ที่สั่นตอกมา สั่นตอก ล่าสายล่ามา4 ปี รอดู ชั้นที่3ชั้นที่3นะครับ ใครมีตอกเก่า หรือใครมี เซียนตอกฝีมือครับเซียนตอกฝีมืออยากจะให้มาทดสอบดูทดสอบดูหนูเข้าไม่เข้าตอกใครดีไม่ดีมาให้ลองหน่อยครับส่งมาให้ลองหน่อยเดี๋ยวออกค่าส่งให้ก็ได้ครับออกค่าส่งให้ก็ได้ตอกเก่า อยากให้รีวิวให้ ส่งมาให้จ๊ะเอ๋รีวิวให้หน่อย จะไป ลองให้ดู อันนี้ชั้นที่2 รอดูชั้นที่3ครับก็ ชั้นที่3ตอกไม่ครบครับ <laughs> กากากครับกากากเอาแค่มีเสียงพอ <laughs> ให้มีเสียงแก๊ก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 ก็ไปได้แล้วผมนะ เสียงก็จะไม่ดีไม่เพราะนะครับคือกากากครับตอกกากาก โคตรกากก็ว่าได้ครับ <laughs> โคตรมักง่ายโคตรกากก็ว่าได้ครับเนี่ย โคตรมักง่ายโคตรกากที่สุดของตอกก็ว่าได้ที่สุดของที่สุดก็ว่าได้ครับเนี่ย <laughs> บางคนว่าเอากำตอกปากกาไปสั่นเลยดีกว่าครับบางคนก็ว่าแต่ว่านี่ก็ทำมัดมัดหน่อยแล้วตอกมากากำไปเดี๋ยวมันกระจายครับ ก็มัดมัดหน่อย <laughs> นี่ครับผมชอบสั้นๆครับไม่ชอบยาวครับ มันคือไม่มีกระบอกไม่มีบั้งใส่นะครับผมก็เหน็บกระเป๋าเหน็บกระเป๋ากางเกงเหน็บเอวไปเลยครับ <laughs> แค่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กพอครับเนี่ยครับ ส่วนมากจะเป็นตามป่าอ้อยที่เขาเล่นหมดแล้วครับหนูไม่เข้าตอกแล้วครับผมจะไป ตามเสียงครับเขย่าเขย่าไปหาเสียงเสียงกัดอ้อยครับถึงตัวครับ อย่างที่บอกครับกากากครับทำตอกมือหนึ่งไม่ใช่ ตอกเก่งนะครับไม่ใช่ตอกที่สุดนะครับคือคนทำมือหนึ่ง <laughs> นี่กับซื้อรถมาครับซื้อรถมือสองมาถึงผมก็เป็นรถมือหนึ่งครับ <laughs> คนขับมือหนึ่งนี่ครับ ใครมีตอกเหลือๆก็มาให้เทสได้ครับเทสได้ทดสอบให้หน่อยครับแบ่งปันให้หน่อย <laughs> ตอกเยอะใครมีตอกเยอะครับ เสียงก็ไม่ดี ครับก็รอดูครับรอดูวันอาทิตย์ จะมีตัวไหมจะได้ออกมาไหมตัวจะออกมาไหมรอดูครับ วันอาทิตย์ครับผม